สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะโอเคอย่างที่ทราบนะครับเมื่อสองช่วงที่แล้วนะครับเรื่องฤกษ์ให้โชคกระดานนำโชคนะครับเราได้นำเสนอผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิเคราะห์ว่าสิบสองราศีนะนะครับราศีไหนที่จะมีโชคหรือไม่มีโชคบ้างนะครับนะฮะเรามาดูกันที่ราศีแรกก่อนเลยนะครับราศีเมษนะนะครับราศีเมษช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวนะครับ แล้วก็เรื่องมือที่สามนิดนึงนะอังคารกับราหูถึงกันนะครับอาจจะมีใครเข้ามาทำให้ท่านวุ่นวายหัวใจได้นะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งปัญหา นะฮะระวังอุบัติเหตุหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยไม่คาดคิดด้วยนะครับอันนี้เด่น นะครับสำคัญนะครับ ต่อมาตำแหน่งกดุมภะการเงินเป็นเจ้าเรือนเกษตรนะครับแล้วก็ตำแหน่งปุตตะนะครับเข้าสหัชชะนะครับ บริวารโชคอยู่ที่เพื่อนนะฮะ ฝากเพื่อนซื้อหวยได้นะครับตำแหน่งลาภะกุมลัคนาเป็นราหูทับลักก็จริงนะครับแต่น่าจะส่งผลในเรื่องอื่นมากกว่า เพราะงั้นราศีเมษเสี่ยงโชคได้นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเด่น นะครับเจ้าเรือนลาภะกุมลัคนาปุตตะเข้าในเรือนสหัชชะ นะฮะถือว่าได้ตำแหน่งครับชาวราศีเมษสามารถเสี่ยงโชคได้นะครับนะฮะส่วนเรื่องความรักก็อาจจะต้องมีเกณฑ์จ่ายเงินให้กับคนรักบ้างนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นคนรักกันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภนะฮะ ระวังนิดนึงครับมีราหูเข้าตรงนี้อังคารเข้าตรงนี้ในเรือนวินาศด้วยนะฮะ ระวังการถูกหักหลังเล่กลเล่เหลี่ยมนะครับเป็นตัวของตัวเองสูงมากด้วยนะครับช่วงนี้แล้วก็มาจากตำแหน่ง อลิเข้าตัวนะครับชาวราศีพฤษภอาจจะมีปัญหานิดนึงนะโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับการเงินนะครับท่านต้องระวังนะครับนะฮะอลิแล้วปัตตานินะครับมรณะสุภะ สุภะกัมมะลาภะ เป็นเจ้าเรือนเกษตรครับพฤหัสนะครับก่อนจะเสี่ยงโชคให้ไปขอเทพยดา ให้ไหว้พระให้ดีทำบุญทำกุศลเยอะๆถึงจะเสี่ยงโชคได้นะครับโดยแต่ว่าโดยโดยตัวหลักการของของรายได้หรือมันจะมีอุปสรรคหนี้สินเข้ามาหาอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ถูกหักหลังนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ลงทุนร่วมกับใครนะช่วงนี้นะ นะครับไม่แนะนำให้ชาวราศีพฤษภลงทุนร่วมกับใครแต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคยังเสี่ยงโชคได้อยู่เพียงแต่มีข้อแม้ว่าท่านจะต้องไปทำบุญทำกุศลไว้นะครับหรือไปหาวัดหรือไปบนบานศาลกล่าวสักที่นึงไว้ก่อน นะครับไม่ไม่เชิงว่าบนนะไปขอท่านนั่นแหละว่าถ้าถูกก็เดี๋ยวจะจัดการอะไรให้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วท่านถึงจะมีโชคนะ นะครับให้ทำตามนี้นะครับชาวราศีพฤษภนะ นะครับต่อมาชาวราศีมิถุนนะครับชาวราศีมิถุนเจ้าเรือน นะครับเป็นเจ้าเรือนเกษตรเลยนะครับดาวพุธนะซึ่งมาจาก ปัตตนิมรณะ ตนุกดุมภาสชะพันธุ มาจากพันธุนะครับพันธุกุมลัคนานะ นะครับพันธุกุมลัคนานะ นะครับพันธุกุมลัคนาสามารถที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องคำพูดได้นะครับดาวอาทิตย์มาจากตำแหน่งสหัชชะนะครับตอนนี้ชาวราศีมิถุนกำลังดีนะขึ้นหม้อเลยในเรื่องของ เอ่อการมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ ช่วยคำพูดนะด้วยคำพูดนะการเงินเข้มแข็งนะครับ นะฮะแล้วก็เอ่อ ปัตตนิ มรณะสุภะกรรมลาภะลาภะเป็นเจ้าเรือนเกษตรครับ นะฮะปัตตนิมรณะสุภะสุภะเข้าแบบนี้สุภะ กรรมะ ปัตตนิครับปัตตนิ มรณะสุภะกรรมะ ลาภะ ตำแหน่งตำแหน่งลาภะโอเคลาภะที่วินาศลาภะเข้าไปในตำแหน่งเกษตรการเงินเป็นตำแหน่งเกษตรนะครับ แล้วก็ดาวต้นเลยปุตตะ ปุตตะเข้าในตำแหน่งวินาศ ถ้าจะเสี่ยงโชคมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ดีครับแต่อาจจะต้องเพลาๆหน่อย นะครับอย่าเยอะนะครับเพราะว่าถ้าถูกมันซื้อนิดเดียวมันก็ถูกนะ นะฮะเพราะว่าตำแหน่งตำแหน่งลาภะกับตำแหน่งกระดุมพระมันเข้มแข็งนะครับเพียงแต่ตำแหน่งการเสี่ยงโชคคือปุตตะเนี่ย มันยังเข้าในตำแหน่งที่ เอ่อ ไม่เด่นพอ นะครับตำแหน่งนี้นะให้ระวังนิดนึงนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคให้ระวังตำแหน่งนี้นิดนึงนะครับผมแต่แต่ถ้าเป็นเจ้าเรือนเกษตร ผมว่าถ้าเกิดว่าชาวราศี มิถุนเนี่ยถ้าเกิดจะเสี่ยงโชคเนี่ยผมว่าแนะนำให้ปล่อยนกปล่อยปลาก่อนเลยหรือว่าไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระก่อนครับ มีโอกาสมีโชคได้ นะครับเพราะนั้นมีโชคได้เหมือนกันแต่ต้องไปถวายภัตตาหารเพลพระก่อนนะครับนะฮะ โอเคครับชาวราศีกรกฎนะครับเรื่องความรักยังมีปัญหาอยู่นะ นะครับดาวจันทร์กุมลัคนานะครับได้ตำแหน่งดีมากนะครับตำแหน่งเกษตรนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับสตรีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าดาวอังคารเข้าตำแหน่ง เอ่อ กัมมะนะครับการงานนะครับเข้าตำแหน่งการงานนะครับปุตตะไปอยู่จะมีโชคลาภจากการทำงานนะครับส่วนเจ้าเรือนลาภะเป็นเจ้าเรือนเกษตรเสี่ยงโชคได้นะครับชาวราศีกรกฎถือว่ามีโชคนะครับนะครับสามารถเสี่ยงโชคได้แต่ให้ระวังเรื่องของเงินที่ออกไปเยอะนิดนึง ต้องเผาๆเรื่องการใช้เงินหน่อยนะครับแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดหรือเรื่องเพื่อนฝูงจะนำพาเรื่องความนินทามาให้ นะครับนี่คือสิ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องระวังนะครับให้ระวังนิดนึงนะ นะครับต่อมานะครับชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์ดาวเกตเล็งลัคนาในเรื่องคู่นะครับระวังความผันผวนปั่นป่วนในเรื่องอารมณ์ในเรื่องความรักนิดนึงนะครับการเงินเข้าอยู่ตำแหน่งลาภะโอ้ถือว่าโดดเด่นนะครับตัวเองก็อยู่ลาภะด้วยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดปุตตะไปอยู่มรณะให้ระวังสุขภาพของบุตรนิดนึงนะครับแต่เป็นเจ้าเรือนเกษตรนะรอดพ้นไปได้นะครับอุปสรรคครั้งนี้ชาวราศีสิงห์เสี่ยงโชคได้นะครับเสี่ยงโชคได้ นะครับเจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่ง เอ่อตำแหน่งเกษตรด้วยนะครับดีมีดาวที่มนุนนะ นะฮะซึ่งมาจากตัวเองด้วยเข้าตำแหน่งลาภะถือว่าดีครับดาวจันทร์เข้าวินาศหน่อยให้ระวังเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวง่ายนิดนึง นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะไม่มีปัญหาอะไรชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีนะครับผม นะครับเรียบร้อยแล้วต่อมาชาวราศีกันนะครับพฤหัสเลงรักนะครับในตำแหน่งนี้ถ้าจะซื้อ ลอตเตอรี่นะครับ ปัตตนิมรณะ สุภะ กัมมะลาภะให้ซื้อกับเพศตรงข้าม นะครับเจ้าเรือนปัตตานีเป็นพฤหัสเลงนะครับมาจากพันธุความมั่นคง นะครับเจ้าเรือนปุตตะดาวราศีกันเสี่ยงโชคได้เลยครับไม่มีปัญหา นะครับชาวราศีกันสามารถเสี่ยงโชคได้เลยไม่มีปัญหา นะครับถือว่าปลอดภัย นะครับเพราะว่าหนึ่งตำแหน่งพฤหัสเลงให้แสงนะครับสองตำแหน่งการเงินนะครับไปเข้าสุภะนะครับสามตำแหน่งปุตตะเป็นเกษตรนะครับสี่ตำแหน่ง ลาภะได้เจ้าเรือนเอ้ยตำแหน่งลาภะได้เจ้าเรือนเกษตรนะครับ นะฮะสุภะได้ตำแหน่งนี้ได้เจ้าเรือนเกษตรกัมมะได้เจ้าเรือนเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันสามารถเสี่ยงโชคได้ครับมีนิดหน่อยก็คือวินาศไปอยู่ในเรือนกัมมะ แค่เองนะครับซึ่งวินาศไปอยู่ในกัมมะก็ถูกนินทาว่าร้ายนิดหน่อยนะครับทำให้เสียเสื่อมเสียชื่อเสียงกิตติยศแค่นี้เอง นะครับไม่มีปัญหานี่สำหรับชาวราศีกันนะครับ ชาวราศีตุลนะครับเต็มๆนะครับผมเรื่องความรักระวังให้ดี นะครับโดยเฉพาะเรื่องของมือที่สามนะครับโดนเลงเต็มๆนะครับ ความเบื่อหน่ายในเรื่องชีวิตคู่การทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องชีวิตคู่ระวังนิดนึงนะครับนี่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ นะครับการเงินเป็นยังไงบ้างการเงินเข้าไปอยู่ที่ปัตตานีนะครับได้เงินจากคู่ครองนะครับได้เงินจากคู่ครอง ได้เงินจาก หุ้นส่วนแต่ต้องระวังราหูที่มาจากตำแหน่งปุตตะให้ดีนะครับดาวสองดวงนี้ถูกอยู่ในเรือนเดียวกันเนี่ยมันส่งกระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แม้เงินถ้าจะได้จากคู่ครองก็ตามแต่ว่า ไอ้ปุตตะปัตตานีไอ้ดาวคู่นี้เนี่ยมันเป็นการล่อหลอกนะครับท่านได้เงินจากคู่สัญญาก็จริงแต่ท่านก็ต้องระมัดระวังถูกสตรี หลอกลวงเงินด้วยเหมือนกันนะครับมันถึงกันนะครับดาวสามดวงเนี่ยนะนะฮะให้ระวังเรื่องการถูกล่อลวงจากสตรีนะครับถูกหลอกลวงถูกทำให้ลุ่มหลงมัวเมา นะครับนำเงินไปให้เขาหลงผิดคิดชั่ววูบ เป็นต้นนะครับ เกณฑ์เสี่ยงโชคล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า มีดาวเกตอยู่ในปุตตานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะช่วยท่านได้นะครับแล้วไปอยู่ปัตตานีถ้าจะเสี่ยงโชคจริงซื้อกับสุภาพสตรีนะฮะ นะครับแต่ซื้อแต่ว่ามาปุ๊บมีเกณฑ์เงินออกนะครับบอกก่อนเลยนะถ้าใครที่ทำแนวแนวโน้มว่ามีผู้หญิงที่เข้ามาทำให้ตัวเองหวั่นไหวเนี่ยผมแนะนำว่าต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีตุล นะครับลัคนาราศีตุล นะครับสุขภาพของท่านจะดีขึ้นนะฮะแม้จะมีปัญหาเรื่อง โรคกระเพาะลำไส้บ้างนะครับแต่ท่านจะดีขึ้นระวังท้องเสียนิดนึงนะ นะครับแล้วก็ตำแหน่งลาภะ เข้าตำแหน่ง สุภะนะครับโชคลาภได้อยู่นะครับ มาจากคำพูดก็มาจากดาวทิศผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็มาจากคำพูดด้วยนะครับ กรรมะ การงานนะครับสูงเด่นนะครับได้จากสตรี นะฮะเพราะฉะนั้นวันนั้น ถือว่ายังกลางๆครับชาวราศีตุลไม่ควรจะประมาทในการเสี่ยงโชคมากเกินไป นะครับให้ระวังดาวพิทุบาทให้ดี นะครับผมโอเคชาวราศีพิจิกครับนะชาวราศีพิจิก ดาวศุกร์เล็งในเรื่องคู่นะครับระวังเรื่องเจ้าชู้ให้ดีอาจจะหวั่นไหว เจ้าชู้ได้ง่ายนะครับเจอคนอื่นได้ง่ายทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าดาวการเงินไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะครับได้เงินจากการเสี่ยงโชคเพราะงั้นชาวราศีพิจิกครับผมสามารถเสี่ยงโชคได้เต็มที่เลย นะครับเป็นเจ้าเรือนเกษตรด้วยนะฮะแล้วก็ตำแหน่ง เอ่อปัตตนิมรณะ สุภะดาวจันทร์อยู่สุภะถ้าซื้อซื้อจากเพศหญิงนะครับ กัมมะลาภะลาภะไปอยู่ตำแหน่ง มรณะ ระวังทุกขลาภปากปากนะครับดาวพุธเสียนะครับผมให้ระวังเรื่องทุกขลาภจากคำพูดที่ดี นะครับทำให้ลาภผลที่ได้มา หมดสิ้นไปหรือถูกโกงด้วยเอกสารสัญญา นะครับเอกสารสัญญานะดาวดาวพุธหมายถึงเอกสารได้นะครับถ้าลาภะที่เสียหายจะเสียหายจากเอกสาร นะครับนี่คือสิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องระวังให้มาก นะครับเพื่อนฝูงยังพอช่วยเหลือได้นะครับแต่หายากหน่อยค่อยๆสอหาไปถ้ามีปัญหานะ นะฮะนี่คือชาวราศีพิจิกครับ สมมติต่อมาชาวราศีธนูนะครับชาวราศีธนูการเงินเป็นดาวเสาร์นะครับได้เงินจากงานรับเหมา ได้เงินจากงานอุตสาหกรรมได้เงินจากการต้องออกแดดนะครับทำงานนะครับเราก็ได้เงินจากการที่จะต้องลงแรงลงทุนก่อนนะฮะ เพื่อนฝูงพันผลนิดนึงนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่ดีมากพันธุนะครับได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ ดาวพฤหัสเป็นตำแหน่งที่ทรงคุณในเรือนนี้มหาศาลนะครับมาจากตัวตนของตัวเองจะพบ ความสุขความเจริญจะพบกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ้าเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเกษตรเพื่อนมาอยู่ตำแหน่งปุตตะเพื่อนนำโชคลาภมาให้ นะครับเสี่ยงโชคได้นะครับมันไม่โดนในเรือนปัตตานีเต็มๆนะเฉียวเฉียวนิดหน่อยนะครับเรื่องความรักดูๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับซีเรียสเหมือนชาวราศีเมษกับชาวราศีตุลนะครับนะฮะเพราะว่ามันหลุดมันหลดมันหลดออกไป นะครับดังนั้นเรื่องเพื่อนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าดังนั้นเสี่ยงโชคได้นะครับตำแหน่งลาภะ ลาภะไปอยู่ตำแหน่ง ปัตตนิเลงรักซื้อกับเพศตรงข้ามครับชาวราศีพิจิกซื้อกับเพศตรงข้ามแล้วจะดี นะครับแล้วจะดีนะฮะ โอเคครับต่อมาชาวเอาชาวราศีธนูโทษทีชาวราศีธนูนะครับซื้อให้ตรงข้ามแล้วจะดีนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค นะครับ ต่อมา ชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ เพราะงั้นความเป็นตัวของตัวเองสูงนิดนึงนะครับความเป็นตัวของตัวเองจะสูงมากตัดสินใจอย่าให้อย่าให้พลาดนะครับเสาร์ทับลักษณ์นะ นะครับมันทำให้มี ความเครียดเกิดขึ้นในตัวเองได้สูง การเงินผันผวนนะครับ เพื่อนช่วยได้หน่อยนึงดีขึ้นมานิดนึง นะฮะ แล้วก็ เพื่อนฝูงเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ครับอยากให้ความเมตตาเอ็นดูอยู่แต่ ท่านมีดาวราหูในเรือนนี้ด้วยดังนั้นให้เรามาระวังการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัยให้ดีครับ ผู้ใหญ่เมตตาก็จริงนะครับให้ท่านไปทำงานที่ตำแหน่งโตขึ้นแต่ท่านก็ต้องย้ายถิ่นย้ายที่ ให้ตัดสินใจให้ดีนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเจ้าเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเกษตรนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเสี่ยงโชคไปเลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับเสี่ยงโชคไปเลยนะ นะครับปุตตะ อริปัตตานีคือดาวจันทร์นะครับ ถ้าจะเสี่ยงโชคถ้าจะซื้อให้ซื้อกับผู้หญิงนะครับผู้หญิงนะ นะครับแต่ในเรื่องความรักนะครับเสาที่กุมรักตั้งเล็งยันกับดาวจันทร์ระวังปากเสียงขั้นรุนแรงให้ดี นะครับ โชคลาภที่ได้มานั้น ไปสถิตอยู่ในตำแหน่งพันธุนะครับ ได้โชคลาภเอ่อได้โชคลาภจากครอบครัวนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเป็นผู้ชายผิวดำคล้ำๆนิดนึง นะฮะ นะครับไม่รู้บอกว่าอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับชาวราศีกุม นะครับเสาเข้าวินาศโอเคพอ ลบล้างความไม่ดีออกไปได้นะครับดาวพฤหัสตำแหน่งลาภะเข้าตำแหน่งกระดุมพระชาวราศีกุมเสี่ยงโชคได้เต็มเต็มครับผม นะครับได้เรือนเกษตรในเรือนการเงินแล้วมาจากลาภะโชคลาภขนาดนี้นะครับหนึ่งสองสามระวังเพื่อนฝูงอิจฉาริษยาครับ รวมถึงคนรักคู่ครองถ้าจะมีปัญหาจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดตัวของเขาหรือมีปัญหากับ คนที่เราเคยรู้จักมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดสงสัยในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักให้ท่านดูดีๆนะท่านต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับคอยพิจารณาให้รอบคอบนะครับ ดาวศุกร์ได้พันธุได้หน่วยเกษตรปุตตะได้เกษตรนะครับเสี่ยงโชคได้นะฮะ ตนุกรุภาสัญชาพันธุปุตตะนะครับเหมาะกับการเสี่ยงโชคในช่วงนี้มากดาวพุธนะครับปุตตะอริปัตนิมรณะ สุภะ สุภะเข้าตำแหน่ง สุภะเข้าตำแหน่งพันธุโอเคผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีเรื่องการเงิน ถือว่าโดดเด่นมากเสี่ยงโชคจึ๊บจึ๊บปุตตะดาวอาทิตย์ ปุตตะอริปัตนิ ปัตนิคู่ครองเพศตรงข้าม เป็นเด็กโอเคถือว่าชาวราศีกุมสามารถเสี่ยงโชคได้ครับ นะฮะได้ตำแหน่งที่ดีเกือบครบเลยนะครับเกือบครบตำแหน่งเลยนะดาวพฤหัสเข้าตำแหน่งนี้ถือว่าสำคัญมากครับแต่ตำแหน่งการเงินของชาวราศีกุมถือว่าดีมากๆนะครับต่อมานะครับชาวราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสมาช่วยนะครับ แต่ว่าโดนราหูค้นทรัพย์ชาวราศีมีนนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนิดนึงนะครับแต่รายได้จากการจะดีขึ้นนะเพราะมีดาวอังคารมาช่วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดท่านผ่อนปลนในเรื่องของกิเลสในเรื่องของการใช้เงินลงได้จะดีมาก นะฮะชาวราศีมีน มีตำแหน่งดาวศุกร์อยู่ในเรือนเพื่อนนะครับถือว่าดีนะครับ มาจากไหนล่ะ ตอนนี้มรณะมาจากสุภะนะครับเพื่อนช่วยเหลือได้ดีนะครับ เอ่อ ตนุกรุมพระสหัสพันธุนะครับพันธุมีดาวอาทิตย์และมีดาวพุธนะครับปุตตะเจ้าเรือนเกษตรชาวราศีมีนเสี่ยงโชคได้นะครับ ดาวธาตุน้ำเป็นเจ้าดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะฮะ อาลีอาลีเข้าเลยระวังทะเลาะเบาะแว้งกับญาติกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานนิดนึงนะครับ แล้วก็ดาวดาวพุธ ปัตตานี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปัตตานี ปัตตานี หนึ่งสองสามสี่เข้าพันธุนะครับคู่ครองจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้น นะฮะปัตตานีมรณะมรณะเข้าในเรือนเพื่อนระวังเพื่อนฝูงเรื่องการค้ำประกันนิดนึงนะครับ นะครับไม่ค้ำประกันใครนะ สุภะกัมมะลาภะ วินาศกัมมะลาภะ แปดสามห้า โอเคนี่สำหรับชาวราศีมีนเพราะชาวราศีมีนยังสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ครับเจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ นะฮะสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้นะครับผม โอ เคครับก็ผ่านมาแล้วครับสำหรับสิบสองราศีนะครับถ้าเกิดท่านใดอยากจะ